สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดใบหานักดำน้ำกัน มาลุยกันเลย โอเค เดี๋ยวดูซิมา เปิดบัตรคูณก่อน ลุยเลยนะครับผม นักดำน้ำ ดูว่า จะใช้ไปกี่ใบ มีทั้งหมด 1,029 ใบ ลุย 10 ใบแรก โอเค ไม่มีอะไร คะแนนขึ้น เอ้า ได้แล้วหนึ่ง สโนวี่ สโนวี่หนึ่ง นะครับผม จัดไปอีก ไม่เอา ขอแค่นักดำน้ำ แสงส่องได้นิดหน่อย ขาดตัวเดียว <laughs> ขอนักดำน้ำก่อน นักดำน้ำ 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 อึ๊บ แสงส่องหนึ่ง โอเค รอบนี้จะมีแบบ เปลวไฟมา3หรือเปล่าวะ แต่คงไม่มีหรอกเปลวไฟไม่มี เอาแบบนักดำน้ำมา3เลยดีไหม จะได้ประหยัดประหยัด <laughs> โอเค ผ่านไปกี่ใบแล้วเนี่ย ผ่านไป120ใบแล้ว ได้มา2ตัว เลทใช้ได้ เลทใช้ได้ โอเค เรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับผม เฮ้ย ได้มาอีกหนึ่ง นั่นไงนักดำน้ำมาแล้วหนึ่ง นะครับผม โอเค ขาดอีก3ตัว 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 ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไหนดูสิ รอบนี้จะใช้เท่าไหร่ รอบก่อน โอ้ใช้ไปเยอะเลย รอบก่อน 870 ใบอะ เลทตั้ง60 กว่าๆ 61 62 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ตอนที่เปิดหาจูเนอร์ครับ โอ้โห รู้สึกนิ่งไปนานแล้วเนี่ย เฮ้ย สโนวี่อีกแล้ว ย อะไรเนี่ย มาหน่อย มาหน่อย นักดำน้ำ นักดำน้ำ นี่สโนวี่มึง เกินนักดำน้ำไปเยอะแล้วเนี่ย ผ่านไปแล้ว 300 ใบ ได้มา 4 ตัว ไม่ค่อยคุ้มละเลท เพราะว่าต้องการหานักดำน้ำ โห ถ้า1,000 ใบไม่ฟูนี้แม่งเศร้าเลยนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ยังไม่เต็มอีก นักดำน้ำอีกหนึ่ง เยี่ยมยอด ต้องอย่างนี้สิ ต้องอย่างนี้ สองตัวสุดท้าย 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 ขอสองตัวสุดท้าย รีบๆขึ้นมาเลยสิวะ ไอโชคลาภ เฮ้ย ไว้ตุกจีนมาแล้วแม่งต้องโชคดีสิ ลุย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  ตึ๊บ ได้แล้วแหละ รอบเนี้ย ไม่ได้ กี่ใบแล้วเนี่ย ดักดำน้ำอีกหนึ่ง เยี่ยมยอด เอ้ย นักดำน้ำ จะ500ใบแล้ว จะ500ใบแล้ว ลุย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  ขอแค่นักดำน้ำอีกหนึ่งตัว ใบที่500ปุ๊บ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  ไม่มีอะไร 510 ยังไม่เต็ม 520 530 โอเค ใบที่540 มันต้องได้แล้ว นักดำน้ำ ลมปีศาจ มาตัวแรก <laughs> แต่กูไม่ต้องการ กูต้องการนักดำน้ำ โอเค เลทเท่าไหร่วะเนี่ยตอนนี้ 2 4 6 7 ตอนนี้เราได้มา7ตัว ในเลทประมาณ เกือบ600ใบ โอเค ได้อยู่ โอเค ตอนนี้590แล้ว600ออกมาสักทีปึ๊บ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 ดัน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 ไม่มี600ใบก็ผ่านพ้นไปสโนวี่อีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย610ใบ มา2 4 6 8 8ตัว610ใบ610ใบมา8ตัว แต่ยังไม่มีเอ้ยแต่ดำน้ำยังแค่1ตัว เอ้ยยังแค่3โอ้โหสโนวี่มา full แล้วเนี่ยมึง4ตัวแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย นักดำน้ำอีกหนึ่งนะ จะ700แล้วนะครับ ตึ๊บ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  รอบนี้ไม่มีคอนเทนต์แบบเปิดทีหนึ่งได้2ตัว3ตัวเลยเว้ย700ใบแล้ว2 4 6 8 9 700ใบได้9ตัวแล้วเนี่ย710ใบ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โห ปีศาจอีกหนึ่ง711ใบ เอ้ย720ใบพูดผิด เฮ้ย720ใบแล้วนะเว้ย ดำน้ำขออีกหนึ่งสิ ขาดอีกแค่ตัวเดียวเนี่ย <laughs> เหมือนขออะไรสักอย่าง ดูซิดูซิ ดำน้ำดำน้ำ โอเค800ใบดำน้ำต้องมาแล้วแหละ810ใบทำไมมันชอบมาแบบ10อะไรเย็ดเลย810ใบดำน้ำมา โอเคจบ กว่าจะฟูบ้าจริงเลย810ใบ รอบก่อน870ใบรอบนี้810ใบ เหมือนจะเศร้าเลยนะเนี่ย โอเคครบ มาละ ครบ โอเคของแถมแล้วกัน เรามาเปิดไอ้นี่ แลบกัน มี70อัน ดูดิจะได้ม่วงไหม 10 อันผ่านไป 20 อันผ่านไป 30 อันผ่านไป เฮ้ย ม่วงมาสักหนึ่งสิ หนึ่งก็พอเนี่ย 40 อันผ่านไป 50 อันผ่านไป special มาสักหนึ่ง โอ้โห คิดตันจะมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้ yes มาหนึ่งจริงด้วย โอเค มันต้องงี้ดิวะ คุ้มกับที่รอคอยหน่อย ก้าวหน้าให้หมด โอ้โห อันนี้ไม่ก้าวหน้าเลย ขึ้นทองให้หมด โอเค โอเค ทีเดียวขึ้นทองรัวๆนะครับผม ไอ้พวกขึ้นทองแล้วเนี่ย ก็ต้องมา อันนี้ ขึ้นทองโอเค ขึ้นทองมา เราก็ต้องผสมใหม่ ไอ้นี้ไม่เคยมี โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปผสมอันนี้ก่อน <laughs> แล้วก็ต้องหา ability ให้นักดำน้ำด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ สวัสดีครับผม นะครับผม เดี๋ยวต้อง DD Void เดี๋ยวผมอัดคลิป DD Void โอ้น่าจะนานแน่เลย ไม่รู้ว่าจะเป็น Friendly Match ไหมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ รบกวนเวลาทุกคนมานานแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม Please subscribe my channel please. Thank you for watching. Okay, bye bye.